อ่ะ กำลังนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะยานีจะไปกินแกง หน่อไม้ส้มใส่ปลาขะแยงเด้อวันนี้ จ้ามินิแซ่บเวอร์วันนี้ยานีจะแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาขะแยงเด้ออ่าหน่อไม้ดองลงไป หน่อไม้ดองลงไป อ่ะ เอาปลาลงประมาณสักครึ่งหนึ่ง ดูนะคะ ดูนะคะ อ่ะ ดูนะจ๊ะ ใส่ตรงกลางหน่อย ใส่ไปอีก อ่ะใส่ไปอีก อ๋อลุงทักจะ พอแล้วพอแล้วอ่ะ อ่ะ เอาชูรสรสดีใส่ ชูรสรสดีใส่เลยจ้า อันนั้นเกลือใส่มาเลย อ่ะเกลือใส่อีกอ่ะพอ ชูรสรสดี อ่ะใส่
พอไหม
ใส่รสดีอีก อ่ะ อ่ะปลาร้านิดหน่อยน้ำปลาร้านิดหน่อยจ้า อ๋อได้น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อย แกงของเราไม่ต้องคนนะคะ คนมันจะเป็นคาวใส่หน่อไม้ดองลงไปพอแล้วพอพอพอเดี๋ยวนะคะ
พอยัง
ตบท้ายก็มีใบมังลักอย่างเดียวค่ะให้ปลาสุก สักนิดนึง เนี่ย สักพักนะคะ
ใส่ลูกโดดก่อนไหม
เอาลูกโดดใส่เลย ลูกโดดใส่ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปหมดนั่นแหละลูกโดดใส่หมดเลยค่ะใส่หมดเลย เทเลยค่ะ อ่ะ ค่ะ อืม อีกแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะ ก็เครื่องปรุงก็มี
เดี๋ยวกันนี้แป๊บนึง
ชูรสเอาปลาลงข้างล่างจักหน่อยเนี่ยค่ะมันบ่สุก เนี่ยค่ะ อืมเอาปลาลงสักหน่อยนะคะ อ่าแค่นี้ก็พอแล้วนะคะไปกินกันเลย ยายนี้จะมาแกง โอ้ยเทละเด้อเทละเด้อ ว้า แกงน้ำไม่สม ใส่ปลาแงง โอ้ยเต็มหม้อเลยก็ไปกินเลยว้า ว้าไม่กินน้ำกันเด้อว้าเต็มเลยค่ะ หวนหวนเลยจ้า ว้า อืม เต็มเลยค่ะ อ่ะ จ้ะ
มาเด้อ
มากินกันเลย เอาถ้วยน้อยมาด้วยนี่ค่ะลืมโชว์
เลย
ของแท้นี่
ว่า
ของแท้ที่อีพ่ออีแม่ให้มา
เงินมากตอนนี้
เอา ถ้วยให้ยายด้วย
เงินแม่กำลังไม่เอา
อ่ามา
ตูน เอาข้าวเหนียวงั้น
อ้าว กินข้าวกันนะจ๊ะ
มีส้มตำด้วยนะคะโชว์ส้มตำหน่อยเจ๊
อืม ส้มตำ
นี่
ส้มตำกว่า โอ้ปะทะ แกงหน่อไม้ส้มปะทะส้มตำส้มตำเอาไว้ก่อน เดี๋ยวสโลดแกงก่อนค่ะ ตักกันเลยนะ อืม
อร่อย
อืม
เห็นเต็มดีไหม
เต็มดี
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อน
อันนี้ก็ร้อนเหรอ อืม อร่อย
ร้อนจันมาสดหน่อย
บอกแม่เนาะ
ลูกกับเขาไปแป๊บเดียวเขากำลังทำของอยู่ อืม
เว้ย
โอ้แซ่บพี่น้องเลย
เอาช้อนสั้นกับถ้วยให้ยาย
อืม
โอ้ย มีมาม่าด้วยนะคะมือนี้ อืม
อืม โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเลย
อุ้ยเห็นหน้าเลย
ฝนกำลังสิมาพี่น้องเลย
อะไรเนี่ยอย่าล้างไปนะ
ล้างไปเลยประมาณไอ้สีฟ้าน่ะสีฟ้ามันแช่ปลาขยง
ขอซดน้ำหน่อยนะ พอดีเลยอ่ะไม่ล้นนะ อืม
อืม
ไม่ได้กินนานแล้ว ยอดเลย ลูกโดด
ลูกโดด
นั่นนกเขาปลาตัวหนึ่งเซฟ
กินเลยกินเลย
โอ้ยไข่ด้วยอะดูดิเนี่ย ยายตักให้เขาดูสิมันมีไข่ด้วยอะ มันคือปลาเลยนะ เนี่ยไข่ทุกตัวเลย
อันนี้ก็ไข่ ไม่ทุกตัวหรอก
เนี่ยของหนูมีทุกตัว
มันแค่มีไข่แค่สองตัวบ้าง
แสดงว่าเป็นดวงนะจับได้ตัวไข่
อืม
อืม สุดยอดเลย อร่อยมากมาก
โอ้ย <coughs> เจอลูกโดดเข้าไปพี่น้องเอ้ย
เหงื่อออก
อืม
มีเรื่องเลย
ต้มตำคงจะเผ็ดน่าดูบ้างนะ
เผ็ดมากกินไม่ได้เลย
อาย เดี๋ยวกิน ให้มันหายอยากก่อน
อืม งูเหลือมงูเหลือม ตั้งมันจะเยอะไปไหน
มันอร่อยแต่ก้างมันเยอะพี่น้องเอ้ย ต้องระวังก้าง ว้าลมมาแล้ว บวกรีบกิน
เหมือนรู้เวลาเนาะ
อืม ว้า ตอนนี้พายุเข้าพี่น้องเอ้ย แต่เป็น พวกที่เฮ็ดให้มันให้ปอดี ไล่มันสับปะหลังเที่ยงสินะ พวกที่อยู่นาโคก จังสินะ ฝนตกเสมอเขามันจะได้งามเขาให้จังซี่ คันพวกน้าหวยนะโอ้น้ำท่วมเด้อพี่น้อง โอ้ย
รู้เรื่องแล้ว
ขอโทษขออภัยเด้อ น้ำหูน้ำตาไหลเด้อพี่น้องเอ้ย ไข่ปลาแง้งแม่ปุ่นแม่
มันมัน ตายไม่เป็นหรอก ให้กินหน่อย
โอ้ย
ต้องทอน ต้องเผ็ด ไอช้อนตักมันไม่เลิศอ่ะ ต้องใช้มือจับเนี่ย นี้เลยเนาะ นะคะ
แกงน้ำไม่สมก็ต้องปลาดุก ปลาดุกนา ปลาดุกนาปลาคอน้อยบ้านเฮานะ ปลาคอน้อยปลาขวัญนะ
แล้วปลาคอใหญ่คืออะไร
อะไรเจ๊
ปลาคอใหญ่อะไรอ่ะ
ไปเก็บของที่เขา คือ เขามีผู้หญิงเนี่ย
ที่มันเป็นเพลงอ่ะ
ที่อ่านวดนะ แล้วก็โดนฝรั่ง
ว่า ปลาข้อใหญ่นะ
เรียกขึ้นไปนวดบน
เออ
แต่ปลาช่อนตัวใหญ่อะ
ชั้นสองแต่เขาไม่รู้ว่าห้องไหน
แต่เพลงมัน
แต่รู้ว่าเป็นชั้นสองเพราะมันเป็นข่าว
เขาเอามาพูดเปรียบเทียบ ปลาช่อนใหญ่หมายถึงของผู้ชายใหญ่ๆอะ
แล้วก็ฝรั่งทำ
เอาเหรอ
ของผู้หญิงก็ปลาหมอปลาหมอใหญ่เขาเปรียบเทียบของผู้หญิงคือปลาหมอ
ไม่ดีไม่ร้ายพี่ แล้วผู้หญิงก็ไม่ยอม ผู้หญิงเขาไม่ยอมฝรั่งเขาเลยเอา
มันได้ยินเพลง เออ
อ่าที่คีบุรีนะ
มนแคนแก่นคูณกับไป
ที่เป็นใสๆฟาด
คนไหนร้องวะ
นั่นไง
หน้าพี่
ปลาคอใหญ่นะ
มันเต้นเนี่ย
คือเสียชีวิตในห้องนั้น
อืมมนแคนแก่นคูณ
แล้วเขาก็ติดป้ายไว้ว่าห้ามรบกวน แล้วฝรั่งนั้นอ่ะก็แบกเป้ออกไปเลย แล้วเขาก็มารู้ข่าวอีกทีว่าสองวันแล้วยังไม่มีใครมาที่ห้องนี้เขาก็เลยงัดประตูเข้าไป
อืม
ก็พบว่าผู้หญิงนั้นเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ก็กินไปกับย่านก้างพี่น้องเลย
ใช่
อืม
แล้วก็ตั้งแต่บัดนั้นมาเนี่ยเขาก็เลยไม่ให้พนักงานที่นวดนะในโรงแรมนะขึ้นไปบน
หนูขูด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 
แพงด้วยเด้อเดี๋ยวแพง
ข้างบน
โลหนึ่งร้อยกว่า
ครับเพราะว่าเรื่องนี้มันมีประวัติ
แม่
แล้วเรื่องนี้มันผ่านมาได้แค่แปดเดือน
ลิกปุดก่อน
หลังจากที่ผมไปนะ
stop
แต่ว่าพี่แท็กซี่เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะใช่ห้องที่น้องนอนหรือเปล่า ครับ
อืม
นั่นแหละฮะแล้วผมก็เข้าไปเก็บของที่เคาน์เตอร์ อย่างอะไรต่ออะไรแล้วก็เอาของลงมาทั้งหมด
พี่แจ็คแต่งงานแล้วเอ้ยจดทะเบียนสมรสแล้วเมื่อวานอ่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้ถามนะเรื่องนี้ว่าเกิดขึ้นได้อะไร แล้วผมก็คุยกับพี่ชายว่าพี่ชายเชื่อผมหรือยังว่าผีมีจริง
ยักษ์ไหน
แจ็คเดอะโกสอ่ะ
พี่ชายไม่เคยเชื่อผมใช่ไหมเนี่ยแหละผีมีจริงผมก็เลยพูด
เหมือนเขาโพสอยู่ เมียสวยสวย
เนี่ยฮะก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคือต้องบอกว่าวันนั้น
ใช่
เนี่ยขนาดตัวเล็กยังมีไข่เลย
มันเป็น มันเป็นรอบ รอบความ ที่คนมันจะเจอหรือถ้าจะพูดกันแบบ บ้านๆเลยก็คือความซวยอ่ะ
อืม
อืม โอ้ย
เออย้อนกลับไปเหตุการณ์แรกที่
เนี่ย
พี่ชายเขาบอกว่า
ซดน้ำไปเลย
ต้องกินใช้เวลา
พอจะไปทางเนี้ย เขาก็เลยเลือกที่จะไปทางนี้แทน
ครับ ครับ
เขาได้เล่าไหมครับถึงรายละเอียดว่าตอนที่ขับมาแล้วไปชนไปชนคนน่ะ
อืม
อ่า
คือแบบอีท่าไหน
คือเขาเขาคือถนนมันมืดพี่
โอ้ย อ่อนครับว่าโอ้ย
ทีนี้เขาก็ขับมาแล้วเขาก็เห็นว่าเราหลับพี่ชายเขาก็เอ่อขับมาเรื่อยอะฮะ
ตอนนั้นไปสม
สักพักหนึ่งเขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรขยับอยู่ด้านขวามือ
น่ากินลูกโดด
เออ
เขาก็เลยขับรถไปแล้วก็ชะลอรถ
ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะแต่งตัวแบบเนี้ย
ตอนนั้นไปสมทั้งนี่ไหม
วิ่งมาตัดหน้ารถแล้วก็ชนเต็มๆใช่
คือตัดหน้าให้ชนเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่
มันบ่
นี่แกก็ร้อนรนอ่ะแบบขับรถชนคนอ่ะเนาะ
แบบสับซอยทั้งภาคอีสานเฮาเด้อ เขาสิใส่เครื่องสับบัดนี้ทั้งยาวทั้งสั้น
แล้วทีเนี้ยเขาแกก็แบบ ลนนะฮะหาไฟชงไฟฉายแล้วก็บอกจะชนคนว่ะกูชนคน
ตอนมันแบบ
เป็นจังหวะ
ว่ะ
จังซี่แหม
ที่เราตื่นขึ้นมาพอดี
ครับ
เออ
ตื่นขึ้นมาพอดี
เออ
มันบ่เป็นชิ้นเป็นอัน
แล้วเรื่องนี้คือจริงๆแล้วผมต้องเล่าก่อน
ครับ
เรื่องแรกๆเลยฮะที่พี่ชายเขาก็อ่าได้มาดเขานะฮะแล้วก็หลายๆอย่างเขาก็ไม่อยากให้ใครรู้แล้วเมื่อประมาณสักสามอาทิตย์ก่อนนะผมได้ไปอ่าบริจาคแอลกอฮอล์บริจาคมือให้วัดฮะผมไปเจอพี่ชายในวัด
เกากล้ามมันเล็กด้วย
พี่ชายเขาตัดผมสั้นอ่าเราไม่ได้เจอกันนานเนาะเราตัดผมสั้นแล้วพี่ชายเขาฟังรายการ
อื
The Ghost ด้วย
ม
แล้วเขาก็รู้ว่าเป็นเราเป็นผมเขาก็บอกว่า
ถ้าติดคอนี่ตลกเลยนะ
เอาเรื่องพี่ไปเล่ามาได้พี่อนุญาตอ่าผมก็เลยได้มาเล่ากับพี่แจ๊ค
เนี่ยมันคือเราใช้คำนี้ได้ไหมครับว่าดวงคนมันจะเจอ
ใช่ใช่พี่
ดวงคนมันจะจะบอกว่าซวยก็ดูแรงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
อีกสักหน่อย อีกสักคำ
ครับ
มันจะเจออ่ะ
ใช่
มันก็เจอแบบไม่ต้องมีปี่มีขลุ่ยไม่ต้องมีสาเหตุอะไรเลยนะ
อืม
ครับ
โอ้ย
หมดแล้ว
จะมา
คือจังว่าฝนสิมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มาหลอก ตอนนั้นเนี่ยณเหตุการณ์แรกผมว่า
อืมเก็บนี่ก่อนตรงนี้นะจ้าฝนมาแล้วจ้า
ถ้ามันไม่จาก เหมือนกับว่าเขาตั้งใจ
อย่าเก็บอย่าปล่อยรถเลยให้หวัดดีจ้าบินเด้อบ่ โอ้ยฝน